สิเดี๋ยวผมให้ดูชุดกิ่งกันนิดนึงครับเนี่ยครับจะไม่แน่นคืออันเนี้ยฉัตรหนึ่ง จะสังเกตว่าฉัตรหนึ่งขึ้นมาฉัตรสองเนี่ยเขาจะมีระยะห่างมาก
หากิ่ง
เพื่อที่จะมีขั้วแล้วก็มีลูกใช่ไหมครับ
ใช่
เราไปหลายๆสวนเนี่ยคือมันแน่นพอมันแน่นปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่าฉัตรหนึ่งฉัตรสองเนี่ยเบียดกันหมดเลย
อาจารย์คือถ้าเราคิดถึงเนี่ย
ติดเลย
ตอนไม่ดูอาจารย์เห็นแล้วอาจารย์มันนั่งกิ่งอาจารย์หมดแล้วกิ่งบนนั่งกิ่งล่างเงี้ย
ใช่
โอ้โหรู้เลยอ่ะ
มัน
คือคนที่ไม่เห็นนะคือไม่รู้นะ
ครับ
เราแต่กระโตไง
ครับ
เนี่ยโหกิ่งบนแล้ว
นี่ดี
มันนั่งกิ่งล่างแทนอะไรเงี้ย
นี่มาปั๊บระหว่างนี้
นะ
เนี่ย
นี่ระหว่างนี้ก็ดี
ครับ
ครับเข้าใจเลยอ่ะ
นี่ระหว่างนี้
อันนี้เหลื่อมกันไม่มีปัญหาหรอก
แล้วก็
เออสบายเลยเนี่ย
หนึ่งคือต้นเป็นแผลด้วย
ใช่เหลื่อมกัน
หากิ่งเนาะ
ใช่อาจารย์แผล
สองคือทรง
ตรงใช่
อันนี้ก็หากิ่งนี่หากิ่งนะ
แทนที่จะดูแลเหมือนกันได้ A กลายเป็นว่าตก <laughs> เบี้ยวอีกเนี่ยผมเนี่ยห่างมากนะครับพี่พีเนาะ
อืม
เนี่ยนี่คือฉัตรหนึ่งแล้วนี่คือฉัตรสอง
เออ สองเห็นเลย
แล้วดูฉัตรสามเนี่ย
คือจะดูแบบให้เป็นโล่งตาอาจารย์แล้ว
สี่
ครับ
มันแบบสบายตาไม่ทึบอาจารย์
เนี่ยครับ เนี่ยแล้วโหดูผิวเขาเนี่ยครับเนี่ยเขาไปอย่างนี้เลย เนี่ยไว้ทางเดียวแล้วใหญ่มากใหญ่ค่อนข้างเสมอเลยครับใหญ่เนี่ยข้างบนก็ใหญ่ครับ เนี่ยจะไม่เยอะครับจะไม่เยอะ อันนี้ประมาณสัก25 ถึง 30 นี่ก็แจ๋วๆเลยครับเนี่ยดู
ขอ 30 กิ่งก็รู้แล้ว 30กิ่งก็พอแล้ว
แล้วดูกิ่งข้างตัวนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ยหนึ่งสองสามแล้ว <laughs> กิ่งข้างไป3 เมตรแล้วครับ นี่ตัวนี้สวยตรงเป็นลำเทียนเลย ขึ้นไปเนี่ยครับ
ตัวนี้มันก็ไก่พร้าวแต่มันเหม็นไปเลยนะ เป็นโป่งนะ
เดี๋ยว
โป่งเออ
ก็
มันโล่ง
มันก็ไก่พร้าวแต่มันไม่เป็นไรอ่ะ
แรงหน้าก็ต้องตัดยอดแล้วนะ <laughs> โอ้โห
ใช่
แรงหน้าจะช้าๆไหม
ครับครับ เนี่ยตรง
ตัดแรงหน้าจะช้าไหม
ได้เยอะกลางดีแหละ
ถ้า หนึ่งสองถ้าฝนแห้งๆแล้งๆจะตัดเลยก็ได้นะครับ
ตัด
เพราะฉัตรมันพออยู่แล้ว
ออกชุดก่อนเดี๋ยวว่าอีกชุดนึงตัดอย่างนั้น
เพราะถ้าตัดกว่าจะกันยาเบ่งอีกเยอะเลย
เออว่ามันออกไป
เลี้ยงกิ่งข้าง
เดี๋ยวถึงจะเลี้ยงใหม่อีกทีเราว่าไป
เพราะตรงนี้มันพออยู่แล้วไงครับหนึ่งสองสามสี่ห้า
อีกปีหนึ่งมันก็ยอดก็แตก
อันนี้พอแล้ว
เออไหวแล้ว
ใช่ไหม
อันนี้ถ้าแรงปุ๊บตัดได้เลย
ตัดมันออกข้างก่อนแล้วเดี๋ยวมันออกใหม่ถึงเลี้ยงใหม่ไปชั้นนึง
เราต้องการให้แตกเพื่อที่ให้ข้างกิ่งมันจะใหญ่ขึ้นนะ
พฤศจิกาธันวามกรากุมภา
ข้างจะใหญ่ขึ้นนะ เดี๋ยวว่าทุเรียนก็เยอะขึ้น
พฤศจิกามิถุนากรกฎาสิงหากันยา
6 เดือน
อีก5 เดือนน่ะ
5-6 เดือน
โอ้โหคิดดูกิ่งมันจะไปขนาดไหน
ถึงว่า
<laughs> กิ่งอีก5 เดือนถ้าเราตัดยอดนะกิ่งก็จะไปอีกปึ๊กเลยครับ
ต้องพุ่งมันเป็นเม็ดเหรอใช่
ส่วนนี้ยังไงผมต้องขอจองก่อนแล้วแหละ <laughs> อินซีครับทีนี้ หากินไม่ง่ายแล้วก็ที่นี่คือเนี่ยคุยกับคุณประสิทธิ์ตลอดแต่คุณประสิทธิ์บอกโอ้ยไม่อยากขายแพง อยากให้แบบว่าทุกคนอยู่ได้
คนรู้จัก
ครับก็ราคาท้องตลาดสบายใจ
กินได้ ท้องตลาดทั่วไปเลย
ใช่คือ เราแต่ว่าคือถ้าเราคิดถ้าเราเป็นคนซื้ออาจารย์เรารู้สึกไง
ครับ
ใช่ไหมคือแบบต่างคุณพาต่างคือว่าต่างคนต่างเราขายที่เขาสามารถซื้อได้เงี้ย
ใช่ ครับ
คือบางทีถามว่าเราขายแพงแต่ว่าถ้าวันนึงถ้าเราเป็นคนซื้อบ้างล่ะใช่ป่ะ
ครับผม
ใช่ครับ
เนี่ยครับ เพราะจริงๆถ้าเป็นทั่วไปเนี่ยอินทรีย์บางคนจะบอกว่าดูแลยากกว่านะครับแล้วก็ไม่ค่อยอยู่จากประสบการณ์ที่ผมดูแต่ละรอบเนี่ย
ไม่แต่ว่าคืออาจารย์ไอ้บายอาจารย์ ไม่สวยอาจารย์แต่มันก็แตกใหม่
แตกใหม่
ใช่ปะ
นะครับ
คือถามว่ามันมีบ้างอาจารย์คือแม้แต่เคมีอาจารย์ถามว่าใบสวยเงี้ยถูกไหมใบอ่ะรอบใบถึงเวลามาทิ้งใบมันก็ออกใบใหม่อาจารย์
อ่า ครับ ออกไปใหม่ครับ
ใช่ คือเราไม่ที่อาจารย์นะคือ
อืม
มันแรงคือก็แบ่งให้มันกินบ้าง
อ่าครับ เนี่ยครับอันนี้ขนาด
ใช่ดีกว่าใส่เคมี
ใช้บิวเรียบางคนบอกไม่อยู่เนี่ยผมให้ดูเลยเนี่ยคือมันอันนี้คืออยู่
ใช่ครับ ใช่ครับ
<laughs> บางคนบอกไม่อยู่คืออย่างเงี้ย
เนี่ยอาจารย์ด้วย ไก่แจ้มีไหมไม่มีเลยนะ
อ่าครับ
หายไปแล้วนะ
เพราะส่วนหนึ่งแล้วก็กินเอง
ใช่ครับ
<laughs>
คืออาจารย์ระดับหนึ่ง
อืม
เราอยู่ได้คนรอบข้างอยู่ได้อาจารย์
ใช่
อ่าใช่ใช่
ใช่ปะ
เพราะบางทีเวลาฉีดเนาะเราบางทีเราเห็นใจบางบ้านมีผู้ใหญ่
ใช่ ใช่แล้วเด็กอ่ะเด็กอย่างเงี้ยทำเงี้ยอาจารย์อย่างเงี้ย
ไปไหนไม่ได้เด็กด้วย บางคนติดเตียงอย่างเงี้ยแล้วเราเขาก็อยากไปแหละแต่เขาไปไม่ได้
ใช่อาจารย์ ไม่ใช่อะอยู่คนรอบข้างเขา ก็อยู่กันปกติเพราะกลิ่นอาจารย์กลิ่นมันกลิ่นมันมีอาจารย์มันก็กินเหมือนเราฉีดน้ำธรรมดาเงี้ย
อืม ครับ ครับ
ไอ้นี่เข้ามาไม่ได้กินอะไรเลย
ใช่ครับ
<laughs>
เนี่ยเพิ่งฉีดไปเมื่อวันเสาร์นั้น
อืม
ครับผม
วันเสาร์เองเงี้ยเสาร์
อืม
บางส่วนเข้ามามีกลิ่นบางส่วนที่ผมไป
บางส่วนถ้าคนแพ้นี่ปากเจอเลย <laughs> เคมีนะ
อาจารย์เคมีกลิ่นแรงแค่เปิดฝามากลิ่นต่ออาจารย์
ครับ
อืม
ครับครับ
กลิ่นแรงมากเคมีอ่ะรับเลยอ่ะ
อืมอืมเนี่ยทุกต้นเนี่ยแบบตรงเป็นลำเทียนแบบสวยมากครับ
แต่ส่วนใหญ่ลูกค้า